สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับ นี่เลยคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวสายนาฬิกา Mi watch lite นะครับผมนะ อันที่ผมเคยรีวิวไปคลิปที่คลิปที่แล้วนะครับ ราคา ยี่สิบ กว่าบาทใช่ไหมมันไม่ค่อยทน ผมใช้มาแล้วนี่ครับผมได้เอากาวตาช้างแปะไว้นะครับผมนะ ตรงนี้ ได้เอายางรัดไว้นะ <laughs> ยางมัดผมรัดไว้นะครับผมเนาะอนาถาเหลือเกินแต่ว่าใช้ทนมากนะครับ เนี่ยเครื่องนี้ใช้ทนมากเอาไว้เช็คดูข้อคงข้อความเนี่ยทนมากเลย นะครับ ใครที่สนใจ mi watch lite นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป แล้วก็ใครสนใจ สายนาฬิกาที่ผมสั่งนะครับผมเนี่ยแบบนี้แบบนี้ นี่อันนี้ สี่สิบ บาทนะครับผมนะราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อยจาก ยี่สิบ กว่าบาท มาเป็น สี่สิบ บาทเผื่อจะทนนะครับเอาลองแกะดูนะครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด เขาน่าจะเลียนแบบสายของ Apple น่ะ ชึบนี่ ผมดูจากทรงแล้วเนื้อมันคล้ายๆกันไหม เนื้อมันก็คล้ายๆแต่ว่าตัวนี้จะดูจะทนกว่าไหม ตัวนี้ดูน่าจะทนกว่านะ ผมว่าก็น่าจะคล้ายๆกันแหละครับเดี๋ยวแกะเข้าแกะออกเดี๋ยวก็ขาดนะครับ อ่ะ วิธีแกะก็บีบตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนะบีบตรงตุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย บีบให้มันหลุดออกมานะครับ อ่ะบีบ อืมเนี่ยบีบแบบนี้เลยนะครับให้มันหลุดออกมาบีบตรงตุ่มนี้นะ มันก็จะหลุดปึ๊กออกมานะครับ เราก็ทำการสวมสายใหม่เข้าไปเลย โอ้โหเขายาก นี่ให้มันดังแท็บนะครับให้มันดังแท็บแบบนี้นะครับนี่ได้ละนะครับ อ่ะเหลือข้างนี้นะครับ ปืดปืดปืดอ่ะไม่รู้ว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะข้างนี้นะ อ่ะกดนะผมจะเอานิ้วกดท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะ โอ้ย กดจนไฟขึ้นครับ ไม่ออกนะผมกดออกยากตัวนี้ อื้อหือ อ่ะออกแล้วครับเมื่อกี้โหออกยากมากเลยนะครับต้องไปดันออกข้างนอกกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคทีนี้นะครับก็เอาสายอีกฝั่งหนึ่งใส่นะครับ อืมให้มันดังแต๊กนะครับให้มันดังแต๊กโอเค เรียบร้อยนะครับผมนะ อ่า เอาสายเก่าออกนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับผมนะ นี่เลย ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างนะเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับลิงก์ด้านล่างคลิป ปึ๊บ ก็สวมใส่แบบนี้ ผมว่าก็ไม่รู้จะทนหรือเปล่านะก็ลองใช้ดูไปก่อนนะครับแต่ว่าสายละสี่สิบสายละห้าสิบนะไม่แพง นะซื้อใส่ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะวิธีการเปลี่ยนสายเนาะแล้วก็ พิกัดสายซื้อมาจากไหนเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ